สวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีค่ะตอนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคือเก่าเด้อจ้ะโอ้ย ลมพัดอันกระดาษ อันมื้อนี้ก็มีเรื่อง น่ารักน่ารักมาเว้าสู่ฟัง เรื่องครูชินจังเนาะ อันเพิ่น <coughs> มื้อเพิ่นไปถ่ายถ่ายแบบอันขายของอัน แบรนด์ดาดิกแหมดาดิกอันของบอสอัน เวทกรกับเวอันบอสอันเฟรมแหม อัน นุ่งชุดดำกันเอ้ยหล่อหล่อมีแต่คนหล่อๆอันคันคันเข้ากลุ่มเพิ่นสามคนกับน้องยูริเพิ่นก็เอิ้นสามแม่เล้าว่าซั้นสามแม่เล้าว่าซั้นเพิ่นว่า <coughs> อันของอัน สามคนเดะเพิ่นสิเอิ้นสามแม่เล้า คันสองคนก็คู่หูคู่ฮาคู่จิ้นนั่นล่ะจ้ะ กับอันก้องวายุ ก้องอันพญาเซิงนั่นแหละ <coughs> เพิ่นไปอัน มื้อนั้นเนาะเพิ่นอันถ่ายแบบนำกัน เพิ่นหอมแก้มกัน อันจนบอสเว้าเล่นเนาะบอสเพิ่นเว้าหยอกอัน ระวังสูมักกันเด้อว่าซั้นว่าบอสเพิ่นเว้าหยอกแหม <coughs> แต่ก็อัน มีมุมน่ารักน่ารักเพิ่น พี่น้องเนาะรักกันคู่จิ้นคู่จิ้นคู่หูคู่ฮา ความน่ารักของเพิ่น อัน ลูกอัน ผู้ใหญ่บ้านก็มีแต่ผู้หล่อๆเดี๋ยวนี้มีแต่ผู้หล่อๆอันลูกสาวก็มีแต่คนสวยๆมีแต่คนน่ารักน่ารัก นักอันแดนเซอร์เพิ่นก็โอ๊ยจั่งซี้เลยพี่น้องสุดยอดเลย มีแต่ผู้หล่อๆ <coughs> บัดนี้ก็ เพิ่นครูชินจังนี่ เพิ่นได้เว้าไว้ว่าดำก็ดำอัน แต่เสื้อผ้าเด้อเพิ่นว่า แต่แนวอื่นบ่ดำเดะแนวอื่นก็แม่นหยังบุอันผู้ผู้ผู้ลางคนก็สิเข้าใจผิดเดะเนาะ เพิ่นก็บ่ว่าอั่นเพิ่นบอกว่าใจเพิ่นนี่บ่ดำ เพิ่นยังอั่นโอ้ครูชินจังนี่บ่มีประวัติเสียเดะจ้ะ ตาม ฟังฟังมานี่เลาบ่มีอั่นประวัติเสียเดะ เลาจั่งบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่เดะ <coughs> ตอนนี้ก็หล่อหล่อพี่น้อง ตอนนี้อั่นเลาก็เรียนโทเนาะเรียนโท อัน ผู้ใหญ่บ้านน่ะเพิ่นก็เรียน เรียนตรีบ่ ปริญญาตรี ครูชินจังก็เรียนปริญญาโท <coughs> ขยันขันแข็ง เฮ็ด ทุกอย่างเนาะ เฮ็ดได้เงินก็ผู้ใดก็อยากเฮ็ดดอกเนาะ อันบัดนี้ งานบวชเพิ่นก็ เดือนพฤศจิกา บวชครูชินจังนี่ เดือนพฤศจิกา <coughs> เดือนพฤศจิกาวันที่สิบที่สิบเอ็ด เพิ่นครูครูห้าเพิ่นเพิ่นบ่อยู่ซั้นเดะบัดนี้ก้องวายุเพิ่นบ่อยู่ก้องวายุเพิ่นเพิ่นไปอั่นทัวร์กับอั่น น้องเจนนี่อยู่ไต้หวันบ่อยู่ไต้หวันทัวร์เพิ่นไต้หวัน ถือสมุดอันนำเด้อจ้ะ อันทัวร์อยู่ไต้หวัน ก็เลยอันบ่ได้ไปบวช อันครูชินจังน่ะเพิ่นจังหวะมันสุ จังหวะพอดีกันนะทั้งพู้นเพิ่นก็อยู่ไต้หวันแล้ว อันคู่หูคู่ห้าเพิ่นก็ได้ <coughs> ครูชินจังก็บวชพู้นล่ะชัยภูมิพฤศจิกาวันที่สิบที่สิบเอ็ดล่ะจ้ะ ผู้อันครูห้าก้องวายุก็ อยู่อยู่อันไต้หวัน เลยบ่ได้ไปบวชกันเนาะพี่น้อง อัน เพิ่นว่าอันนี้หยัง อันบอสว่าเนาะว่าสูจะไปหามักกันเด้อระวังสูมักกัน อัน อันก้องวายุระวังครูชินจังมักเด้อนั่นโอ้ยก็เว้าบาปไปเลยเนาะก็สิบ่มักไปทั่วทีปทั่วแดนดอกเว้ยเห็นแต่ว่าอัน ก้องวายุอันเจ้าชู้ก็ได้ ก็สิเซาตั่วเนาะเซาเจ้าชู้ตั่วเนาะปานนี้แล้ว ลูกสามแล้ว ลูกสี่ลูกห้าจั่งใดสิไปเลี้ยงไหวเนาะ ก้องวายุ อันเดี๋ยวนี้ครูชินจังเพิ่นก็เป็นครูคุม อัน ก้องวายุพญาเซิงเดะ คุมประประพฤติคุมประพฤติ หลังจากอันเลิกงานเลิกอันวง หลังเลิกวงแล้ว เป็นครูอัน ดูประพฤติการก้องวายุเพิ่นน่ะว่า มีเรื่องอันขำขันเนาะ มีเรื่องก่อนที่นอนมีเรื่องเว้าสนุกสนุก นิดหน่อยเนาะ มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลาย ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าขอติดอันไปติดตาม <coughs> บ้านอันโตเกียวมิวสิก น้องๆลูกไก่ กับพ่อไก่ด้วยนะคะก็ยายพันธุ์ก็ขอฝาก ช่องนำเด้อยายพันธุ์นั่งเล่า นั่นล่ะ อันมื้อนี้ก็ไปแค่นี้ล่ะเนาะขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีจ้าบ๊ายบาย